ดราม่าสเตอัวบูคาเรสต์ห้ามนักเตะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทีมดังในลีกโรมาเนียสร้างความตกตะลึงให้กับแฟนบอลทั่วโลก หลังสั่งห้ามให้นักเตะในทีมเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะจีจี้เบคารีเจ้าของสโมสรเชื่อว่ามันทำให้สมรรถภาพทางร่างกายของนักเตะเสื่อมลง โดยจีจี้เบคารีได้กล่าวว่าคุณคงหัวเราะแต่ผมอาจคิดถูกวัคซีนเหล่านี้ทำให้สมรรถภาพร่างกายเสื่อมลง มันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ คุณเห็นนักเตะของ ซี เอฟ อาร์ แล้วใช่ไหม นักเตะของราปิดด้วย พวกเขาดูเหมือนจะเป็นลม พวกเขานอนลงไปกับพื้น นักเตะทุกคนที่ฉีดวัคซีนจะสูญเสียพละกำลังของตัวเอง ผมเห็นผลลัพธ์นั้นจากตัวเอง บางคนอาจไม่เกิดผลกระทบ แต่มันจะมีผลกระทบกับคนมีอายุเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ทางการของสโมสรโรมาเนียออกมาแถลงการตอบโต้ทันที โดยยืนยันว่านักฟุตบอลที่ฉีดวัคซีนจะไม่สูญเสียพละกำลังอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง